เธอไม่มีตาหรือไง
องค์รัชทายาททีโอบรัน ขออภัยเพคะฝ่าบาท นี่มันแย่ที่สุดเลย ฉันพยายามอย่างหนัก เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเห็นฉัน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะมาเจอพระเอกแบบนี้ ถ้าอย่างงั้นขอตัวก่อนนะเพคะ
นี่คือผู้หญิงขี้เหร่ที่ทุกคนพูดถึงใช่ไหมนะ ฉันได้ยินข่าวลือมาบ้าง แต่เธอดูแย่กว่าที่ฉันคิดไว้อีก เธอไม่เหมาะสมกับราชวงศ์จักรวรรดิเลย เพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์อิมพีเรียล
ฝ่าบาทพระองค์ทรงคิดอะไรอยู่งั้นหรือเพคะ
<laughs> ไม่ได้สวย
ใช่แล้ว นี่คือผู้หญิงที่คู่ควรกับราชวงศ์จักรวรรดิ เปล่าไม่มีอะไร แต่แปลกจริงๆ ทำไมผู้หญิงคนนั้น ถึงส่งกลิ่นหอมหวานอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งไม่เหมาะกับเธอเลย
กระเป๋าลับของเลดี้คิเลตอนที่ 4 ให้เสียงภาษาไทยโดย SP Bento
ไลลาอยู่ไหม พฤติกรรมน่าละอายที่เธอแสดงออกมาเมื่อวานคืออะไรกันน่ะ
ลูอี้
ตาบวม
เมื่อคืนฉันร้องไห้จนหลับไปเลยเหรอเนี่ย
นี่ ฉันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะ
เราต้องไปอีกแล้วสินะ
พ่อของเธอซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าตระกูลนี้ ทิ้งเธอไว้ให้ฉันดูแล ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันจึงผ่อนปรนให้ถึงตอนนี้ แต่ฉันไม่สามารถทนเธอได้อีกต่อไปแล้ว
เขากล้าดียังไงถึงได้เอาเรื่องของพ่อฉันมาพูด คนที่มีความสุขที่สุดเมื่อพ่อตายก็คือเขา
ไลลา พ่อของคุณเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถม้าน่ะ จากนี้ไปลูกพี่ลูกน้องคุณจะรับผิดชอบบ้านเอสเต้
เขาใช้ทรัพย์สมบัติของครอบครัวฉันอย่างฟุ่มเฟือย และใช้ชีวิตอย่างหรูหราจนมาถึงตอนนี้
ชั่วได้ใจจริงๆ
แล้วเขากล้าพูดได้ยังไงว่าเขาดี
ฉันวางแผนไว้ว่าจะรับเบกกี้เป็นภรรยาของฉัน หลังจากที่เธอแต่งงานแล้ว แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป เธอจะไม่มีวันออกจากที่นี่แน่นอน
ฮะ ว่ายังไงนะลูอี้
ฉันจะส่งเธอไปหาใครก็ได้ที่สามารถรับเธอได้ จนถึงตอนนั้นฉันจะไม่ให้การสนับสนุนทางการเงินใดๆแก่เธอ เพราะฉะนั้นอย่าแม้แต่คิดที่จะออกไปข้างนอก อยู่นิ่งๆไว้ซะ
อยากตะบันหน้าแม่งสักที
<laughs> เห็นไหม ฉันบอกคุณแล้วไง คุณควรจะระมัดระวังมากกว่านี้นะคะ อ๋อ แล้วตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าฉันกับท่านบารอนมีความสัมพันธ์กันน่ะ เพราะงั้นฉันจึงสามารถพูดได้อย่างอิสระมากขึ้น ใช่ไหมล่ะ คุณควรฟังสิ่งที่คนอายุมากกว่าพูดนะ ดัดจริต คนเราจะน่าสมเพชได้ขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ
รู้สึกอยากตบอีแก่นี่มาก
ฉันสามารถกัดลิ้นตัวเองได้เลย
ตรงนี้แอดไม่แน่ใจว่าแอดแปลถูกหรือเปล่านะ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนอะ
เธอทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วไลลา การเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอจะไม่มีประโยชน์ใดๆ ถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนเป๊ะๆ แต่มันก็โอเคแล้ว เหลือเวลาอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น ฉันแค่ต้องมีชีวิตรอดไปจนถึงเดือนพฤษภาคม เมื่อการจำคุกในนวนิยายต้นฉบับเริ่มขึ้น เธอแค่ต้องอดทนอีกสักหน่อยนะไลลา หลายเดือนผ่านไปตั้งแต่ฉันถูกกักบริเวณ ฤดูกาลเปลี่ยนผันไปตามปกติ แต่ยกเว้นลูอี้และเบกกี้ที่คอยคุกคามฉัน แต่ก็ยังดีที่วันเวลาของฉันผ่านไปอย่างเงียบสงบ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ แต่ฉันก็ยังรู้สึกกังวลอยู่ดี มันเป็นเพราะว่า
จะวิ่ง
งานปักแห่งความโกรธนี่ยังไงล่ะ ให้ตายเถอะนี่มันเป็นไปไม่ได้ ทำไมไม่มีใครส่งคำขอแต่งงานมาให้ฉันเลย ในช่วงเวลา10 เดือนที่ผ่านมา เอ๊ะ คุณหนูบารอนเรียกคุณเข้าพบค่ะ โอเค เบกกี้ไม่ทำงานเป็นแม่บ้านอีกต่อไปแล้วงั้นสินะ ตอนนี้เธอมีอิสระที่จะทำในสิ่งที่เธอต้องการแล้ว ใช่ เธอใช้เวลานั่นคุกคามฉัน นี่คุณเป็นปิงหรือยังไงกันน่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่ไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถแต่งงานได้ด้วยซ้ำ <laughs> ฮ่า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 น้อย อีแก่ เอ้ยไม่ใช่ ซึ่งพักหลังมานี้ เธอก็แอบมองกระเป๋าของฉันด้วย ซึ่งนับเป็นปัญหาเลยทีเดียว ฉันต้องซ่อนมันไว้ใต้ชุดทุกวัน ท่านหญิงไลลาได้มาถึงแล้วเจ้าค่ะ
ใช่แล้วเข้ามาสิลูกพี่ลูกน้องที่รัก
ฮะ ทำไมวันนี้เขาถึงพูดจาดีขึ้นมาน่ะ แปลกชะมัด
อย่ายืนอยู่ตรงนั้นแล้วมานั่งตรงนี้สิ ในที่สุดคำขอแต่งงานก็มาถึงเธอแล้วนะ
ว่าไงนะ
เธอรู้ไหมว่าดยุคมอนเตเฟลตาคือใคร เขาเป็นเจ้าของดินแดนทางเหนืออันกว้างใหญ่ และครอบครัวของเขาไม่เพียงแต่เป็นหนึ่งในสองตระกูลดยุคเท่านั้น แต่ยังสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์อีกด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ เธอควรจะรู้สึกขอบคุณเป็นพิเศษนะ เพราะว่าดยุคมอนเตเฟลตรา ก็ถูกเนรเทศออกจากสังคมชนชั้นสูงเนื่องจากรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดของเขาเช่นกัน เธอและดยุคมอนเตเฟลตาจะเป็นคู่รักที่น่าเกลียดและสมบูรณ์แบบที่สุด <laughs>
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า บารอนจะพูดจาไม่เคารพดยุคผู้มีเลือดของจักรพรรดิขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าฉันเคยมีความคาดหวังสูงต่อเขาซะหน่อย แต่ว่านะดยุคมอนเตเฟลตา ฉันไม่เคยได้ยินชื่อของเขาในเรื่องราวต้นฉบับเลย แต่ฉันก็ดีใจที่เขาไม่ใช่หนึ่งในสามของตัวละครนำชายในนิยายเรื่องนี้
เพราะเขาบอกว่าไม่ต้องการอะไรจากเราเลย ดังนั้นเธอต้องออกเดินทางตั้งแต่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ มันกระทันหันเกินไปไหม
อย่าไร้เดียงสาขนาดนั้น เธอจะรับผิดชอบหรือยังไง หากเขาเปลี่ยนใจในขณะที่เธอใช้เวลาอันแสนสงบสุขของเธอน่ะ ฉันเบื่อที่จะต้องเห็นเธอเกาะบ้านของฉันแล้ว หากเธอต้องการตอบแทนบุญคุณของบ้านแห่งความเมตตาที่เอสเต้มอบให้ เธอก็เก็บข้าวเก็บของของเธอแล้วออกไปจากที่นี่ซะ
เกาะเขาแดกไม่พอยังจะไปไล่เจ้าของบ้านอีกว้ายหมดคำจะพูด วันต่อมา
เฮ้ยฉันไม่สามารถเชื่อเรื่องนี้ได้เลย เขาจะส่งฉันไปหาคนแปลกหน้าได้ยังไงกัน นี่มันโคตรจะไม่ยุติธรรมเลยนี่นะ ฉันไม่สนใจหรอกว่าเขาจะถูกเนรเทศเพราะว่าเขาขี้เหร่ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขามีบุคลิกภาพที่แย่มากเหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด
ขอขอบคุณที่ทำการเดินทางครั้งนี้อย่างยาวนาน ฉันเป็นหัวหน้าตระกูลมอนเตเฟลตา
พวกคนพวกนั้นเอาสมองส่วนไหนคิด ถึงคิดว่าผู้ชายคนนี้ขี้เหร่กัน
หล่อเนาะเอ้ยไม่ใช่ คือว่านายแอฟมีเรื่องจะพูด พูดแบบจริงจังนะไม่จริงโจ้ คืออย่างนี้นะเรื่องมันมีอยู่ว่า ทุกคนอาจจะทราบกันแล้วว่าช่วงนี้หลายโรงเรียนก็ได้เปิดแล้ว รวมถึงตัวแอดด้วย ไม่อยากไปเว้ยแต่ก็ต้องไป ก็นั่นแหละ ก็ต้องไป แล้วก็อาจจะไม่ได้ลงคลิป ทีๆขนาดนั้นแต่ก็จะหาเวลามาทำให้นะจ๊ะจุบูจุบูไม่มีอะไรแล้วแหละแค่จะบอกแค่นี้แหละ งงกับคำพูดตัวเองเหมือนกันตอนนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนอะ แล้วใครที่เปิดเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนขอให้อาจารย์สั่งงานเยอะๆนะ เอ้ยไม่ใช่ เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะ บุยบุย <laughs>